7 สิ่งที่ควรเลิกทำถ้าอยากมีตังค์และมีสุข 1. เลิกบ่นถึงปัญหา แต่ให้เรียนรู้การแก้ปัญหาให้มากขึ้น เพราะทักษะการแก้ปัญหาเนี่ยคือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต 2. พูดให้น้อยลงแต่ทำให้มากขึ้น คนส่วนมากเนี่ยเหนื่อยเพราะมัวแต่พูดไม่ได้เหนื่อยเพราะลงมือทำแค่ตัดสินใจลงมือทำอะไรสักอย่างผลลัพธ์ดีๆ จะเกิดขึ้นแน่นอน 3. อย่าเป๊ะมาก ของดีส่วนมากเกิดจากความไม่พร้อมครับ ดังนั้นไม่ต้องรอพร้อมก่อนถึงลงมือทำแต่ให้ทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละ แล้วค่อยๆ พัฒนาต่อไป 4. กังวลให้น้อยลง โดยเฉพาะการกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับคุณ เพราะต่อให้คุณดีแค่ไหน ก็จะมีคนไม่ชอบคุณอยู่ดี 5. คาดหวังให้น้อยลง ทั้งในชีวิตและธุรกิจ เพราะเราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ สิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้คือทำเหตุให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์จะดีเอง 6. อย่าเฝ้ามองไปที่อนาคต แต่ให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะถ้าปัจจุบันมันดี อนาคตจะดูแลตัวมันเองครับ 7. ทำงานที่ไม่ถนัดให้น้อยลง แต่ให้คนเก่งมาช่วยงานที่คุณไม่ถนัด แล้วคุณไปโฟกัสทำในสิ่งที่คุณเก่ง รับรองว่าความสำเร็จเกิดขึ้นไวแน่นอน แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเดินทางสู่ Top 1% ไปด้วยกันนะครับ